ข่าวใหญ่ที่ทำให้วงการทหารทั่วโลกจับตามองเมื่อมีรายงานจากหลายสำนักข่าว ในสหรัฐและยุโรปว่าเครื่องบินรบรุ่น F-16AM จำนวนหนึ่งที่รัฐบาลอเมริกาวางแผนจะส่งมอบให้ Ukraine ภายใต้โครงการช่วยเหลือทางทหารกลับถูกเปลี่ยนเส้นทางมามอบให้ประเทศไทย ก่อนเป็นลำดับแรกสร้างความประหลาดใจแก่ทั้งนักวิเคราะห์ และผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศแหล่งข่าว ในกระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันว่าเครื่อง F-16AM เหล่านี้มาจากประเทศพันธมิตรในยุโรปที่กำลังทยอยปลดประจำการเครื่องรุ่นเก่า หลังได้รับเครื่องบินรบ F-35 เข้าประจำการแทนโดยเครื่อง F-16AM ถูกส่งไปปรับปรุงในโครงการ MID Life Upgrade หรือไม่อยู่เพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มสมรรถนะให้เทียบเท่ารุ่น F-16C D ที่ใช้อยู่ในกองทัพสหรัฐในปัจจุบันการที่ไทยได้รับการจัดลำดับให้รับเครื่องก่อน Ukraine นั้นเกิดขึ้นหลังการเจรจาระดับสูงระหว่างเจ้าหน้าที่กลาโหมของไทยและสหรัฐ ซึ่งได้หารือกันตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาไทย อยู่ในช่วงเร่งปรับปรุงฝูงบินใหม่ แทนเครื่องรุ่นเก่าอย่าง F-5E Tiger 2 และ F-16A ที่ใช้งานมากว่า 30 ปีการได้รับข้อเสนอจากสหรัฐ ในจังหวะนี้จึงถือเป็นโอกาสทองที่ช่วยเพิ่มศักยภาพ ทางอากาศได้อย่างรวดเร็วเครื่อง F-16AM รุ่นมาอยู่ที่ไทย จะได้รับมาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ และเรดาร์รุ่นใหม่ APG 66 V 2A ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการบินรุ่นปรับปรุงหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบมัลติฟังก์ชัน และที่สำคัญคือสามารถรองรับอาวุธมาตรฐานเนโตได้เต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจรวด 120 น้ำร้อมหรือระเบิดนำวิถีเจดียนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคการส่งมอบแต่เป็น สัญญาณทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ต้องการกระชับความสัมพันธ์กับไทย ซึ่งเป็นพันธมิตรนอกเนโตที่เก่าแก่ที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากหลายปีที่อิทธิพลของจีน เริ่มขยายตัวในภูมิภาคนี้ขณะเดียวกันสหรัฐก็มีเหตุผลเชิงปฏิบัติเนื่องจาก Ukraine ยังอยู่ระหว่างการฝึกนักบินและสร้างระบบซ่อมบำรุงสำหรับ F-16 ที่จะได้รับการส่งเครื่องล็อตแรกให้ไทย ซึ่งมีบุคลากรและโครงสร้าง พร้อมกว่า จึงเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในระยะสั้นขณะรอให้ Ukraine พร้อมรับมอบในรอบถัดไปในประเทศไทย ข่าวนี้สร้างความตื่นเต้นในหมู่ทหารอากาศและผู้ติดตามข่าวการทหารโดยกองทัพอากาศเตร นิยมวางแผนประจำการเครื่อง F-16AM ชุดแรกไว้ที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา และกองบิน 4 จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีภารกิจหลักในการป้องกันน่านฟ้าภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือการเข้าประจำการของ F-16AM ยังหมายถึงการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทย เพราะเครื่องรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อระบบข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเรดาร์ภาคพื้นผ่านระบบ Link T ที่ไทยพัฒนาขึ้นเองรวม ถึงสามารถทำงานร่วมกับระบบ NATO Link 16 ได้ในอนาคต หากมีการอัปเดตเพิ่มเติม ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการดีลครั้งนี้ยังมีในทางการทูตที่สำคัญไทยในช่วงหลาย ปีที่ผ่านมาเคยพยายามรักษาสมดุลระหว่างอิทธิพลของตะวันตกและจีน ทั้งในแง่การจัดซื้ออาวุธ และความร่วมมือทางเศรษฐกิจการกลับมาทำดีลใหญ่กับสหรัฐ จึงอาจเป็นสัญญาณว่ากรุงเทพกำลังเลือกข้างอย่างชัดเจนมากขึ้นในด้านเทคโนโลยีทางทหาร เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพอากาศไทย เปิดเผยว่าเครื่องทั้งหมดที่ไทยจะได้รับนั้นผ่านการตรวจสอบและทดสอบแล้วโดยผู้เชี่ยวชาญไทยที่เดินทางไปยุโรปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งรายงานผลว่าเครื่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานได้ทันทีหลังผ่านการติดตั้งอุปกรณ์บางส่วนที่ปรับให้เข้ากับระบบ ของไทยในเชิงเทคนิค F-16AM สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืนมีระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณจากศัตรู Electronic Countermeasure และระบบช่วยนำร่องขั้นสูงที่ทำให้สามารถบินในทุกสภาพอากาศ ถือเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูง และเหมาะกับภูมิประเทศของไทยอย่างยิ่งนักเศรษฐศาสตร์ ด้านความมั่นคงยังชี้ว่าดีลนี้ช่วยให้ไทยประหยัดงบประมาณได้มาก เพราะแทนที่จะซื้อเครื่องใหม่ราคาลำละกว่า 70 ล้านดอลลาร์การเลือกใช้เครื่องอัปเกรดที่ผ่านการปรับปรุงแล้วทำให้ต้นทุนต่อหน่วยต่ำลงกว่าครึ่งขณะเดียวกันก็ยังคงได้ ห่อสมรรถนะที่เพียงพอต่อภารกิจป้องกันประเทศในอีก 20 ปีข้างหน้ามีการคาดการณ์ว่าการรับมอบอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นภายในปีหน้า โดยสหรัฐจะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญมาช่วยอบรมช่างเทคนิค และนักบินเพิ่มเติมขณะเดียวกันจะมีพิธีโชว์สมรรถนะการบินที่กองบินหนึ่งเพื่อแสดงความพร้อมต่อสาธารณชนฝ่ายสหรัฐออกแถลงการสั้นๆผ่านสถานทูตในกรุงเทพว่าการส่งมอบเครื่องบิน F-16AM ให้ไทยเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและความร่วมมืออันยาวนาน พร้อมยืนยันว่าทั้งสองประเทศจะเดินหน้าฝึกซ้อมร่วมกันในโครงการระดับภูมิภาคเช่น โคบราโกลเพื่อ นาเสริมสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกการมาถึงของ F-16AM ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมขีดความสามารถทางการรบของไทย เท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการกลับมาของความไว้วางใจระหว่างกรุงเทพและวอชิงตันการเปลี่ยนเส้นทางเครื่องบินล็อตนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่คือสัญญาณของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหม่ที่อาจนิยามบทบาทของไทยในเวทีความมั่นคงโลกในทศวรรษหน้า